ประวัติไดโนเสาร์สเตโกซอรัส ซากดึกดำบรรพ์ของสเตโกซอรัสถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดย เอ็ม พี Felch ในรัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา ไม่นานหลังจากนั้น ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นักบรรพชีววิทยาชื่อดัง โอทาเนล ชาลส์ มาร์ช ก็ได้อธิบายและตั้งชื่อสกุลไดโนเสาร์นี้ โดยให้ชื่อว่า สเตโกซอรัส อามาตัส ซึ่งหมายถึงกิ้งก่ามีเกราะ โดยชื่อนี้มาจากแผ่นกระดูกขนาดใหญ่ที่เรียงเป็นสองแถวบนหลังของมันนั่นเอง ลักษณะเด่นของสเตโกซอรัส แผ่นกระดูกบนหลัง ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของสเตโกซอรัส คือแผ่นกระดูกรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ ที่เรียงเป็นสองแถวสลับกันตามแนวกระดูกสันหลัง ตั้งแต่คอไปจนถึงโคนหาง แผ่นกระดูกเหล่านี้ไม่ได้เชื่อมต่อกับกระดูกสันหลังโดยตรง แต่ฝังอยู่ในผิวหนังของไดโนเสาร์ นักวิทยาศาสตร์ยังคงถกเถียงถึงหน้าที่ที่แท้จริงของแผ่นกระดูกเหล่านี้ บางทฤษฎีเชื่อว่าใช้ในการป้องกันตัวจากนักล่า บางทฤษฎีเชื่อว่าใช้ในการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย หรืออาจใช้เพื่อดึงดูดคู่ครอง หางที่มีหนาม หรือทาโกไมเซอร์ ส่วนท้ายของหางมีหนามแหลมคมสองคู่ รวมสี่หนาม ซึ่งได้รับขนานนามว่าทาโกไมเซอร์ หนามเหล่านี้มีไว้เพื่อป้องกันตัวจากนักล่าขนาดใหญ่เช่น อัลโลซอรัส สมองขนาดเล็ก สเตโกซอรัส มีสมองที่เล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดตัวที่ใหญ่โต ทำให้มันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีอัตราส่วนสมองต่อร่างกายเล็กที่สุด การเคลื่อนที่ สเตโกซอรัส เป็นไดโนเสาร์สี่ขาที่เคลื่อนที่ช้า มีขาหน้าสั้นกว่าขาหลังมาก ทำให้ท่าทางของมันดูโค้งงอนคล้ายกับฮิปโปโปเตมัส ขนาด สเตโกซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ มีความยาวประมาณ เก้า เมตร หรือ สามสิบ ฟุต และสูงประมาณ สี่ เมตร หรือ สิบสี่ ฟุต ที่บริเวณสะโพก มีน้ำหนักประมาณ ห้าถึงเจ็ด ตัน การจำแนกชนิดและถิ่นอาศัย ชนิดที่รู้จักกันดี คือ สเตโกซอรัส สเตนอฟส์ ซึ่งพบซากฟอสซิลที่สมบูรณ์กว่าชนิดอื่น และมีอีกหลายชนิดที่ถูกเสนอขึ้นมา แต่บางชนิดก็ถูกจัดให้เป็นแค่ชื่อพ้อง หรือไม่ก็ถูกยกเลิกไป ถิ่นอาศัยและช่วงเวลา สเตโกซอรัส มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิก ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน ในทวีปอเมริกาเหนือ โดยพบซากฟอสซิลส่วนใหญ่ในแหล่งที่เรียกว่ามอริสันฟอร์เมชันซึ่งเป็นแหล่งรวมฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สำคัญในทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในรัฐโคโลราโด ยูทาห์ และไวโอมิง อาหารเป็นไดโนเสาร์กินพืช โดยมีปากที่เล็ก และฟันที่เหมาะกับการกินพืชใบตั้ม เช่น เฟิร์น ไซแคด และสน